สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง อาบน้ำแล้วใหม่ๆครับ ผมก็ยังหยอง ลาบปลาครับพี่น้อง เป็นลาบปลาเพี้ยครับ เคยกินอยู่บ่ครับ นี่ครับกับอุ อุแจ่วครับพี่น้อง ขี้ปลา อืมสุดยอดพี่น้อง แบบแซ่บครับ เป็นปลาอีตุปลาเพี้ยปลาโขงนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นไส้นะครับ ไส้ปลาครับ เครื่องในปลาแล้วกระเพาะ แล้วก็พื้นท้องปลาครับ อุใส่กันครับพี่น้อง เคยกินอยู่บ่ครับพี่น้อง ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ ลาบปลา เป็นลาบเหนียวครับพี่น้อง ปั้นข้าวคำใหญ่ๆครับพี่น้อง แล้วก็คุยเอา แบบแซ่บครับพี่น้อง